จากคลิปก่อนที่เราได้ทำการรีวิวมาม่าเผ็ดมาเลเซียไปนะครับ ตอนนี้เราได้ค้นพบกับมาม่าเผ็ดอีก สองรสด้วย สองรสนี้นะครับจะเป็นรส Flaming Cheesy Madness แล้วก็รส Smoke and Spicy Perfection เรามาดูกันว่ามันจะเผ็ดอร่อยสะใจขนาดไหนครับ เอาล่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราขอตัวไปต้มน้ำนะครับ แล้วก็ทำมาม่ากันก่อนเลยครับ ไป มาแล้วครับผม ตอนนี้เราก็ทำการลวกเส้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงกันก่อนนะครับ เอาเป็นรสเบาๆก่อนอย่างรสนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ รส spicy chicken ครับ เป็น Smoke and Spicy Perfection ไล่ระดับความเผ็ดไป ถึงเวลาที่เราจะต้องกินกันแล้วครับ ว้าว ว้าว ดูนะฮะ น่าทานมาก พริกฮาบาเนโร่นะครับ ตามชาร์ตแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น Scoville Unit นะฮะ ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ เรามาลองเริ่มทานกันเลยนะฮะ เต็มเต็มคำนะ เต็มเต็มคำดูก่อนดูก่อน เต็มเต็มคำนะครับ ไปครับ ทางตรง เฮ้ย อร่อย รสนี้ไม่เผ็ดมาก กินแบบกินอิ่มได้เลยอ่ะ อืม อืม ไหวอยู่ ฮะ อืม เฮ้ย เฮ้ยใครเริ่มมาก็เผ็ดแล้ว อันนี้แค่พริกฮาบาเนโร่นะ เดี๋ยวเราไปลองอีกรสหนึ่งกันฮะ เอาละครับ แล้วก็มาถึงรสที่เผ็ดที่สุดแล้วนะครับ สำหรับรส Flaming Cheesy Madness นะครับ ก็คือใช้ Ghost Pepper นั่นเองนะฮะ เผ็ดแน่นอน มา มาปรุงชีสกันเลยดีกว่า นี่เป็นผงชีสนะ ความเผ็ดน่าจะอยู่ที่ไอซอสถุงแดงๆน่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน โหถ้าให้ดีถ้ามีชีสที่เป็นแผ่นๆชีสพวกมอสซาเรลล่าพวกอะไรพวกนี้เนาะ โอ้โหเราไปกินแล้วหืม แจ่มเลยอะ จานเดิมนี่แหละ ขี้เกียจล้าง <laughs> โอเค อย่าลืมนะครับว่านี่คือ Ghost Pepper นะครับ มันจะเผ็ดมากๆเลยนะฮะ เตรียมน้ำของท่านให้พร้อมนะครับ มาแบบตรงๆไม่ต้องอ้อมนะฮะ จัดมาเลย อืม มาตะปูสิบแปดดอกอ่ะ <laughs> เผ็ดกว่าเมื่อกี้อีกนะครับ คือรอบคือใจกะว่าเออรอบที่แล้วกินไปคำเดียวไงไม่รู้รสได้แต่เผ็ดอันนี้เราลองแบบเอาจัดหลายๆคำหน่อย อ๋อ จริงๆครับไม่ไหวแล้วแค่นี้พอละไม่ไหวจริงๆเหรอ พอละพอละปิดคลิปดีกว่าไปเอาล่ะต้องบอกว่ามันอร่อยจริงๆแหละแต่มันโคตรเผ็ดด้วยความที่มันเป็น ghost pepper นั่นแหละมันเผ็ดจนแบบเผ็ดไม่ไหวจริงๆอ่ะอันที่เป็นตัวฮาบาเนโร่น่ะอันนั้นอ่ะพอกินได้นะครับแต่อันนี้แบบ ไม่ไหวอะสนใจลองไปสั่งใน Shopee Lazada ได้เหมือนเดิมนะครับก็ถ้าเกิดถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับโอ้ไม่ไหวว่ะคือว่าเผ็ดจริงๆนะเอาล่ะคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ